REEV เทคโนโลยีที่เกิดมาท้าชน Plug-in Hybrid และ e-POWER ต่างกันยังไง ข้อดีข้อด้อยเป็นแบบไหน เรื่องราวจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังสำหรับใครที่กำลังมองหาโอกาสเกี่ยวกับรถ EV ที่กำลังเติบโตแบบก้าวกระโดด มาแล้วคอร์สพื้นฐานรถยนต์ไฟฟ้า สี่ ล้อ สอนเริ่มต้นจากศูนย์เลย สนใจสแกน คิว อาร์ Code หรือกดลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย หากพูดถึงเทคโนโลยี REEV นะครับ หรือ Range Extended Electric Vehicle นะครับ หรือบางคนอาจจะเรียกว่า EREV ก็อันเดียวกันนะครับ หากแปลตรงๆตัวนะ มันคือรถยนต์ไฟฟ้าที่ขยายส่วนเพิ่มนะครับ หรือขยายระยะทางนี่เองนะฮะ หลายคนก็อยากจะใช้รถยนต์ไฟฟ้า แต่ก็กังวลเรื่องของข้อจำกัดอย่างระยะทางนะครับ หรือแม้ก็ว่าบางพื้นที่สถานีชาร์จไม่เพียงพอนะครับ ซึ่งรถกลุ่มนี้นะ REEV ก็เลยเข้ามามีบทบาทนะ โดยเฉพาะในประเทศจีนนะครับ รถกลุ่มนี้ขายดีมาก ขายดีกว่ารถไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบ BEV เสียอีกนะครับ และในปีนี้ สองห้าหกแปด นะต้องบอกว่าข่าวดีนะครับ หลายๆค่ายจะเอามาทำตลาดในประเทศไทย เท่าที่รู้ก็มี สอง ค่ายแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่ามีค่ายไหนกันบ้างที่เก่งๆเอาไว้นะครับสำหรับเทคโนโลยี REEV นะครับ ก็คือมันสามารถเติมพลังงานได้ทั้งเติมน้ำมันและชาร์จไฟเหมือนรถยนต์ไฟฟ้านี่เอง ซึ่งหลายคนก็บอกว่า เฮ้ย อย่างนี้ก็ไม่ต่างกับ Plug-in Hybrid นะครับ ซึ่งก็บอกว่าก็คล้ายกันนะฮะ ดูเหมือน Plug-in Hybrid นะฮะ แต่หากมองหลักการทำงานแล้ว มันก็คล้ายๆ Nissan Kicks e-Power นะครับ หรือ Series Hybrid นะ ก็คือเครื่องยนต์ทำหน้าที่ปั่นไฟนะครับ ชาร์จไฟลงแบตนะ แล้วก็จ่ายไฟเข้ามอเตอร์นะ ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าไม่เอากำลังลงล้อนะครับ อ้าว แล้วอย่างนี้จะแยกยังไงระหว่าง Plug-in Hybrid กับ e-POWER นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเจาะลึกถึงหลักการทำงานว่าทำยังไง ข้อดีข้อด้อยนะของ e-POWER กับ Plug-in Hybrid เนี่ย REEV มันมีดีมีด้อยตรงไหน อย่างที่บอกว่าเทคโนโลยี REEV นะมีความใกล้เคียงกับรถยนต์ไฟฟ้าแบบ BEV ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากๆเลยนะฮะ นั่นก็เพราะว่าตัว REEV เนี่ยสร้างอยู่บนแพลตฟอร์มของรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือมีแบตเตอรี่ มีมอเตอร์ มีชุดควบคุมนะครับ เพียงแต่เพิ่มในส่วนที่เป็นเครื่องยนต์ขึ้นมาวางอยู่ด้านหน้านะครับ เพราะว่ามันระบายความร้อนได้ค่อนข้างดีเวลารถวิ่งนะ ลมก็จะเข้าด้านหน้าตรงกระจังหน้ารถแล้วก็ระบายความร้อนจากเครื่องยนต์ออกไปนะครับ โดยเครื่องยนต์ทำหน้าที่แค่ปั่นไฟเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าหากมอง segment เนี่ยฮะตัว REEV จะอยู่ระหว่าง Plug-in Hybrid กับรถยนต์ไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่ว่าไม่เอากำลังลงล้อเลยเหมือนรถ Plug-in นะครับ คืออย่าง Plug-in เนี่ยมันจะมีตัวชุดเกียร์นะครับในการตัดต่อส่งกำลังนะบางโหมดนะฮะมันก็ให้เครื่องยนต์ทำหน้าที่ปั่นไฟนะครับเหมือนคล้ายๆ REEV นะครับแต่บางโหมดนะครับมันก็ส่งกำลังจากเครื่องยนต์ลงล้อเพื่อขับเคลื่อนนะครับขึ้นอยู่กับว่าตัวรถอยู่ในสถานการณ์แบบไหนนะมันก็จะมีชุด ซี วี ยู นะฮะ วี ซี ยู ประมวลผลว่า ตรงไหนต้องการกำลังล้อ ตรงไหนต้องการให้เครื่องยนต์เพื่อปั่นไฟเท่านั้น ก็คือจะมีชุดเกียร์นะครับ แต่ถ้าเป็น REEV ตัดชุดเกียร์นี้ออกไปนะครับทำหน้าที่ปั่นไฟอย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับอ่ะเรามาดูไล่ sequence นะฮะตั้งแต่เครื่องยนต์ทำงานแล้วกันนะครับ คือเครื่องยนต์นะฮะจะถูกดีไซน์ออกมา ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับเบนซินนะครับสี่สูบนะฮะก็คือเป็นเครื่องยนต์ที่นิยมใช้ในประเทศจีนนะครับ ตัวนี้นะฮะมันจะถูกเอามาติดกับ generator ซึ่งจะเป็น generator ปั่นไฟออกมานะฮะก็จะเป็นไฟ เอ ซี สาม เฟสนะครับเหมือนมอเตอร์ไฟฟ้าของรถยนต์ไฟฟ้ายังไงอย่างนั้นนะครับปั่นเครื่องยนต์ออกมาเครื่องยนต์สตาร์ทเดินรอบอยู่ที่ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน รอบเดินแบบเรียบๆนะซึ่งเครื่องยนต์จะถูกเซตไม่ให้มีอะไรมาเร่งมันได้มันจะเดินแบบเรียบๆคงที่นะครับเพื่อผลิตไฟออกมานะครับซึ่งเป็นรอบที่ก็บอกว่าเสถียรที่สุดนะครับเพราะอย่าลืมว่ารถยนต์ไฟฟ้ามันเงียบนะหากมีเครื่องยนต์เข้าไปเนี่ยมันจะเพิ่มแรงสั่นสะเทือนและทำให้เกิดเสียงได้เขาก็เลยปรับเดินเรียบๆนิ่งๆ สองถึงสามพัน รอบอยู่นะครับไปต่อกับ generator โดยตรงได้เป็นไฟฟ้าออกมานะเป็นไฟฟ้ากระแส เอ ซี สาม เฟสนะครับหลังจากนั้นนะกระแสไฟฟ้าจาก เอ ซี เนี่ยก็จะผ่านตัว rectifier นะเพื่อแปลงไฟให้ไฟกระแสมันเรียบเพราะอย่าลืมว่าพอผ่าน generator มาแล้วไฟมันจะสวิงนะก็ตัวนี้ก็จะทำให้ เอ ซี เนี่ยเรียบ smooth ยิ่งขึ้นนะครับไฟฟ้าที่ได้ออกมา เอ ซี จะไปสองที่ครับอันแรกบายพาสไปที่มอเตอร์ไฟฟ้านะครับเพราะบางครั้งมอเตอร์กำลังทำงานอยู่นะครับบางทีแบตเตอรี่หมดมันก็เลยทำหน้าที่จ่ายไปมอเตอร์นะครับเผื่อเอาไว้อันนี้เป็น option นะฮะและอีกอันนึงเป็นหน้าที่หลักเลยก็คือเอาไฟแปลงเป็น ดี ซี นะครับผ่านตัวอินเวอร์เตอร์นะครับแปลงเป็น ดี ซี ชาร์จเข้าแบตเตอรี่นะครับก็คือเป็น ดี ซี High Volt นะครับเวลาจะใช้งานนะครับก็เหมือนกันนะครับก็คือแปลงไฟ ดี ซี High Volt นะฮะผ่านอินเวอร์เตอร์กลายเป็น เอ ซี สามเฟสจ่ายให้มอเตอร์ไฟฟ้าก็เกิดการขับเคลื่อนที่ ทีนี้ถ้าเรามาดูสถานะการทำงานของเจ้าตัวรถ REEV นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นสามโหมดหลักๆเลยนะครับโหมดแรกที่เครื่องยนต์จะทำงานนะฮะก็คือโหมดการชาร์จนะฮะก็คือเครื่องยนต์นะครับจะทำที่ปั่นไฟตอนที่รถหยุดนิ่งนะครับคือบางทีล่ะเราไปอยู่ในสถานที่ที่มันไม่มีสถานีชาร์จนะครับเราอยากเครื่องยนต์ทำหน้าที่ปั่นไฟเพื่อชาร์จแบตเตอรี่รอการใช้งานนะฮะเราก็สามารถกดนะฮะโหมดนี้ได้นะครับเครื่องยนต์ก็จะติดขึ้นมาแล้วก็เดินเรียบเพื่อปั่นไฟนะครับก็อาจจะเหม็นควันบ้างนิดนึงนะฮะแหมตอนที่จอดรอนะอันนี้อาจจะต้องแนะนำว่าไปในที่ที่อากาศถ่ายเทสะดวกจะดีมากนะครับตัวนี้ก็คือเครื่องยนต์จะทำงานปั่นไฟเพื่อรอการใช้งานครั้งถัดไปโหมดที่สองนะครับเขาเรียกว่าโหมด EV นะครับซึ่งถ้าไฟฟ้ามันเพียงพอแล้วนะอยู่ในแบตเตอรี่นะครับตัวนี้นะฮะเวลาคุณใช้คุณไม่ต้องให้เครื่องยนต์สตาร์ทเลยนะครับก็คือใช้เหมือนรถยนต์ไฟฟ้าทั่วไปนะครับซึ่งตรงนี้ก็คือดึงไฟฟ้าจากแบตเตอรี่นะซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ กิโลวัตต์อาวขึ้นไปนะครับก็วิ่งได้ประมาณสัก หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ โลแล้วแต่ขนาดแบตเตอรี่หรือถ้าแบตหมดจะชาร์จก็ได้นะครับก็คือสามารถชาร์จไฟฟ้า เข้าสู่แบตเตอรี่โดยตรงได้แบบรถยนต์ไฟฟ้าแบบ ดี ซี Charge ก็ทำได้นะครับ และโหมดที่ สาม นะครับ โหมดนี้สำคัญมากเขาเรียกว่าโหมด Extended Range นะครับ หรือโหมดที่เราขยายระยะทางเพิ่มขึ้นมานะครับ โดยตัวนี้นะฮะเครื่องยนต์จะติดขึ้นมาในระหว่างที่เรากำลังวิ่งนะครับ ถ้าเราดูแล้วว่าเฮ้ยวันนี้เราต้องวิ่งนะฮะไปถึงบ้านใช้ระยะทางเนี่ยวิ่งเนี่ยประมาณสัก หนึ่งพัน โลเนี่ยฮะเราก็บอกเฮ้ยจะไปเชียงใหม่นะสมมติจะไปเชียงใหม่ เราไม่อยากจอดแวะชาร์จเลยนะครับ เราก็บดเปิดโหมด extended range นะครับเพื่อทำหน้าที่ปั่นไฟในระหว่างที่รถกำลังวิ่งนะก็คือรถดึงไฟไปใช้ เครื่องยนต์ก็ผลิตไฟเข้าไปชาร์จ และจ่ายมอเตอร์ด้วยนะครับทำไปพร้อมๆกันทำให้ระยะทางที่บอกว่าวิ่งไฟฟ้าล้วนโหมด อี วี เนี่ยร้อยถึงร้อยห้าสิบ โลเนี่ยกลายเป็น หนึ่งพัน โลนะฮะต่อการชาร์จนะครับแล้วก็เครื่องยนต์หนึ่งปั่นไฟจากน้ำมัน หนึ่ง ถังด้วย นอกเหนือจาก สาม โหมดหลักๆ แล้วนะครับ มันยังมีอีกอันหนึ่งนะฮะก็คือด้วยความที่มันเหมือนรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ก็คือเวลาคุณชะลอความเร็วหรือถอนคันเร่งนะ มันจะมีการปั่นหรือ regenerative braking นะครับ ปั่นไฟกลับมาชาร์จแบตเตอรี่เหมือนรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงอย่างนั้นนะครับ เรียกได้ว่านะฮะถ้าใครที่ต้องการสมรรถนะเหมือนรถยนต์ไฟฟ้า แต่ไม่ต้องกังวลเรื่องของระยะทางที่จำกัดเหมือนรถยนต์ไฟฟ้านะ เพราะว่าคุณมีน้ำมันอีกถังหนึ่งนะครับในการใช้เครื่องยนต์ปั่นไฟขยายระยะทาง REEV มันเลยกลายเป็นคำตอบนะครับ ตรงนี้อาจจะมีข้อคำถามนะครับว่า เฮ้ย ไอ้ถ้าบอกว่าเอ้ย extended mode เนี่ยเครื่องยนต์ปั่นไฟไปด้วยนะครับ แล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ไปด้วยวิ่งไปด้วยใช้ไปด้วยเนี่ยมันจะพอเหรอ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างอย่างนี้แล้วกันนะฮะ หากเรามองนะผมยกมาจากโมเดลที่มีลุ้นมาทำตลาดบ้านเรานะ อย่างตัว Deepal เอส ศูนย์ ห้า นะครับ เอานี้เอาโมเดลในจีนนะครับ ดึงสเปคมานะครับ ตัวนี้นะฮะจะใช้เครื่องยนต์นะครับเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ ผลิตไฟนะฮะ โดยจะเดินรอบอยู่ที่ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน รอบต่อนาทีนะครับ ซึ่งตัวนี้จะสามารถผลิตไฟได้อยู่ที่ สามสิบถึงห้าสิบ กิโลวัตต์นะฮะ แล้วก็ผลิตไฟออกมานะครับ ส่วนหนึ่งจ่ายไปที่มอเตอร์นะครับ ส่วนนี้ก็คือส่วนน้อยนะที่เป็น option ส่วนหนึ่งหลักๆจะจ่ายเข้ามาชาร์จแบตเตอรี่นี่เองนะครับ ซึ่งแบตเตอรี่นะฮะมันสามารถวิ่งได้นะ โหมดไฟฟ้าเนี่ยอยู่ประมาณสัก ร้อยถึงร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จนะครับ พอแบตเตอรี่นะฮะใกล้จะหมดถ้าสมมติคุณวิ่งโหมด EV นะแบตเตอรี่ใกล้จะหมดนะประมาณเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องยนต์จะติดขึ้นมาเองนะครับถ้าอยู่ในโหมด EV เพื่อไม่ให้นะครับเขาเรียกว่าแบตมันหมดจนเกลี้ยงนะ อันนี้คือข้อดีเพราะว่ามันดูมันคุยกับแบตเตอรี่ตลอดเวลา หรือตอนที่ใช้ extended mode นะครับถ้ามันผลิตออกมา สามสิบถึงห้าสิบ กิโลวัตต์นะครับเวลาใช้ไปนะอย่างสเปค Deepal เอส ศูนย์ ห้า เนี่ยมอเตอร์จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ สองร้อยสี่ แรงม้านะครับซึ่งมอเตอร์ตัวนี้นะฮะจะกินไฟเนี่ยอยู่ต่อระยะทางจะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ถึง ศูนย์จุดหนึ่งหก กิโลวัตต์อาวต่อกิโลเมตรนะครับนั่นแปลว่านะฮะมันผลิตไฟออกมาถ้าเทียบต่อระยะทางมันน้อยมากนะฮะถ้ามันมีไฟเหลือเพียงพอที่จะไปชาร์จแบตเตอรี่และจ่ายไฟให้กับมอเตอร์ไปพร้อมๆกันนะครับซึ่งอันนี้ถือว่าคุณได้ใช้โดยไม่ต้องกังวลได้เลยนะครับหลายคนบอกว่าเอ้ยมันก็คล้ายๆกับ Nissan Kicks e-Power นะครับเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้เห็นข้อดีข้อด้อยรวมทั้ง Plug-in Hybrid ด้วยนะฮะ ทีนี้เรามาเปรียบเทียบของจริงนะฮะการใช้งานระหว่างเทคโนโลยี Plug-in Hybrid นะฮะแล้วก็ e-POWER รวมทั้งเทคโนโลยีน้องใหม่อย่าง REEV นะครับเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นนะฮะผมเปรียบเทียบเป็นรุ่นรถเลยแล้วกันนะครับถ้า Plug-in Hybrid นะเอารถรุ่นใหม่นะอย่างเจ้าตัว Sealion หก ของ บี วาย ดี แล้วกันนะที่เป็น ดี เอ็ม ไอ นะมันก็คือ Plug-in Hybrid นี่เองนะครับส่วน e-POWER นะครับเอาเป็น Nissan Kicks e-POWER นะครับเพราะมัน segment เดียวกับเจ้าตัว Deepal เอส ศูนย์ ห้า ที่ผมยกตัวอย่างตั้งแต่แรกนะครับที่จีนนะอันนี้ต้องบอกย้ำที่จีนยังต้องมาดูสเปคไทยอีกทีนะครับส่วน REEV ก็ตัวนั้นแหละฮะ เอส ศูนย์ ห้า อ่ะเรามาดูแล้วกันนะครับ Plug-in Hybrid นะฮะจะเติมพลังงานสองอย่างนะครับก็คือเติมน้ำมันแล้วก็ชาร์จไฟนะครับก็คือเดี๋ยวนี้มันชาร์จไฟ ดี ซี ได้นะถ้าเราเห็นของ Sealion หก นะครับชาร์จไฟได้แบตเตอรี่ที่ให้มานะครับเป็นลิเธียมไอรอนฟอสเฟตหรือ แอล เอฟ พี นะครับขนาด สิบแปด กิโลวัตต์อาวก็วิ่งได้สักไฟฟ้าล้วนหมด EV เนี่ยถ้าคุณไม่เอาแบบเครื่องยนต์ทำงานเลยนะ คุณสามารถให้มันวิ่งได้ไฟฟ้าล้วนเนี่ยประมาณสัก เจ็ดแปดสิบ โลจนถึงร้อยโลแล้วแต่การเหยียบของคุณนะครับซึ่งอันนี้เครื่องยนต์ไม่ต้องทำงานเลยเพราะว่า Plug-in Hybrid เนี่ยมันจะมีทั้ง อี วี Mode นะครับหรือโหมดแล้วก็มีโหมด Hybrid นะฮะก็คือให้เครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานร่วมกันนะครับซึ่งส่วนใหญ่คนก็บอกว่าอยากได้ อี วี Mode นะถ้าขับต่างจังหวัดค่อยเป็นโหมด Hybrid ละกันนะครับข้อเสียของ Plug-in Hybrid เลยก็คือด้วยความที่ว่ามันมีทั้งน้ำมันและไฟฟ้านะครับมันต้องแบกแบตเตอรี่นะทำให้ตัวรถหนักมากขึ้นนะครับนะถังน้ำมันจะเล็กลงเพราะว่าส่วนหนึ่งมันต้องแบ่งพื้นที่ไปที่ตัวแบตเตอรี่นะครับทำให้นะฮะเวลาถ้าแบตเตอรี่หมดนะครับ ตัวเครื่องยนต์ต้องรับภาระสองเท่านะครับอันหนึ่งคือรับภาระลากรถที่มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นจากแบตเตอรี่นะครับลากรถมาเพราะต้องเอากำลังลงล้อนะครับโดยมันจะมีเซ็นเซอร์ในชุดเกียร์ขับลงล้อและอีกส่วนหนึ่งปั่นไฟเข้าไปชาร์จแบตเตอรี่นะครับสำหรับเจ้าตัว Sealion หกนะถือว่าดีนะตรงที่ว่ามันอัปเกรดขึ้นมามันจะไม่ยอมให้แบตเตอรี่นะครับหมดเด็ดขาดเพราะว่าถ้าหมดเมื่อไหร่มันจะกินน้ำมันโคตรๆเลยนะนี่คือข้อด้อยของ Plug-in นะฮะก็เลยนะครับให้ตัวเครื่องยนต์เนี่ยพอแบตใกล้หมดนะฮะสั่งให้เครื่องยนต์ติดขึ้นมาทำงานในโหมด REEV นะครับก็คือทำหน้าที่ปั่นไฟชาร์จเข้าแบตเตอรี่แทนนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่อย่าลืมว่านะฮะต่อให้คุณใช้แต่โหมด EV คุณก็ต้องซ่อมบำรุงตัวเครื่องยนต์ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะอยู่ดีนะครับอันนี้คือ Plug-in Hybrid นะฮะทีนี้เรามาดู e-POWER กันบ้าง e-POWER Nissan Kicks e-POWER นะฮะตัวนี้นะครับก็จะเป็นการต่อนะครับต่อกันแบบก็คือเอาเครื่องยนต์ทำหน้าที่ปั่นไฟเติมพลังงานก็คือน้ำมันอย่างเดียวนะเหมือนรถไฮบริดทั่วไปนะครับแต่การขับเคลื่อนใช้มอเตอร์ไฟฟ้าโดยจะใช้เครื่องยนต์นะครับขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรนะทำหน้าที่ปั่นไฟนะครับอ่ะปั่นไฟออกมานะครับเป็นอ่าปั่นไฟมานะครับได้ออกมาสักประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์นะครับที่ สี่พันแปดร้อย รอบนะฮะปั่นไฟออกมานะครับไฟที่ได้ออกมานะครับก็จะไปสองทางนะครับก็คือไปที่มอเตอร์โดยตรงนะครับและอีกส่วนหนึ่งไปชาร์จเข้าแบตเตอรี่นะจะถูกแปลงเป็น ดี ซี ชาร์จเข้าแบตเตอรี่ก่อนนะครับซึ่งแบตเตอรี่ที่ให้มานะต้องบอกว่าเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด ส องจุดหนึ่งแปด กิโลวัตต์อาวนะครับซึ่งตัวนี้นะฮะจะเห็นว่าแบตเตอรี่เหมือนกับรถไฮบริดนะครับนั่นหมายความว่านะฮะแบตเตอรี่พอมันให้มาเนี่ย สองจุดหนึ่งแปด กิโลวัตต์เนี่ยถ้าตีเป็นระยะทางเนี่ยมันวิ่งได้ก็ประมาณสักสิบโลนะสิบห้าโล สิบสี่ สิบห้าโลนะครับเพราะว่าหนึ่งกิโลวัตต์เนี่ยผมตีไว้ว่าประมาณสักอ่ะสัก เจ็ดแปด โลแล้วกันเนี่ยก็ตีประมาณไม่เกินนี้เครื่องยนต์ก็ต้องติดขึ้นมาทำงานนะครับถ้าวิ่งในเมืองคุณจะเห็นความประหยัดชัดนะเพราะว่าไฟมันเพียงพอนะครับเพราะว่ามันกินไฟเหมือนรถไฟฟ้ามันใช้มอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้าที่ใช้เป็นมอเตอร์ขนาดหนึ่งร้อยกิโลวัตต์นะครับแต่ถ้าคุณวิ่งเร็วๆนะครับโดยเฉพาะชานเมืองนะคุณวิ่งเร็วๆนะครับรถไฟฟ้าจะกินไฟเยอะตอนที่วิ่งความเร็วสูงนะครับก็จะดึงไฟมาจ่ายให้กับมอเตอร์บางครั้งเครื่องยนต์จะถูกเร่งรอบเพื่อให้จ่ายไฟออกมาทันท่วงทีทันต่อการใช้งานเพราะแบตเตอรี่ที่เล็กนะครับแบตเตอรี่มันก็จะหมดเร็วพอหมดเร็วเครื่องยนต์ก็จะติดนะฮะนั่นหมายความว่าเครื่องยนต์จะติดบ่อยนะครับนี่ฮะคือสิ่งที่ทำให้เจ้าตัว e-power เทคโนโลยี e-power เนี่ยมันไม่ประหยัดตอนที่วิ่งต่างจังหวัดแต่วิ่งในเมืองประหยัดเหมือนรถไฟฟ้าแต่ถ้าวิ่งต่างจังหวัดมันจะไม่ประหยัดเพราะว่าแบตเตอรี่มันค่อนข้างน้อยแถมขุมพลังส่วนใหญ่นะก็คือมาจากการเติมน้ำมันจากภายนอกอย่างเดียวเท่านั้นเอง ทีนี้เรามาดูเทคโนโลยี REEV กันบ้างนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเทคโนโลยีที่เอาข้อดีนะของ Plug-in Hybrid นะมารวมกับเจ้าตัวเทคโนโลยี e-POWER นะครับ ก็คือวิ่งในโหมดไฟฟ้าล้วนได้เหมือน Plug-in Hybrid เลย เพราะว่ามันมีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่จะชาร์จไฟก็ได้นะครับ หรือจะเติมน้ำมันก็ได้นะครับ แต่ก็เอาข้อดีของ e-POWER คือที่ไม่เอากำลังจากเครื่องยนต์ลงล้อเลย เอาแค่ปั่นไฟอย่างเดียวเท่านั้นนะ ก็ทำให้มันประหยัดนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นการรวมเข้ามานะของ Plug-in กับ e-POWER เอาข้อดีมา ผมถึงบอกว่า REEV มันน่าสนใจมันอยู่ตรงกลางพอดีเลยนะครับ หากว่าพูดอย่างนั้นนะเรามาดูอัตราการบริโภคพลังงานหรือบริโภคน้ำมันดีกว่านะครับ เอาเริ่มจากตัวเทคโนโลยี Plug-in Hybrid นะ Plug-in Hybrid นะจะกินน้ำมันอยู่ที่ หกถึงแปด ลิตรต่อร้อยโลนะในโหมด Hybrid นะครับ ซึ่งอันนี้ไม่นับโหมดในการที่ขับไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเมืองนะครับ ถ้าคุณวิ่งในโหมดต่างจังหวัดเนี่ย บางครั้งคุณเหยียบเร่งแซงเนี่ย เครื่องยนต์จะเอากำลังถ่ายลงล้อด้วยนะครับ ก็จะให้กินน้ำมันมากขึ้นนะฮะ แต่ต้องระวังข้อเดียวเลยนะ ก็คืออย่าให้แบตเตอรี่หมดนะครับ อันนี้สำคัญมาก ถ้าแบตเตอรี่หมดเมื่อไหร่เนี่ยจะกินน้ำมันซดมากๆเลยกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะเบนซินนะครับ ซึ่งก็เนี่ยอันนี้เฉลี่ยเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หกถึงแปด ลิตรต่อร้อยโลนะฮะ แต่ถ้ามาดู Nissan Kicks e-Power นะฮะจะกินน้ำมันอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า ลิตรต่อร้อยโลนะครับ ซึ่งตัวนี้นะฮะต้องบอกว่ากำลังไม่ได้เอาลงล้อนะครับ เอาเครื่องยนต์มาปั่นไฟนะครับ เครื่องยนต์นะครับ หนึ่งจุดสอง ลิตรจ่ายไฟได้ประมาณ ร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะ จ่ายไฟไปลงมอเตอร์นะครับ อย่างที่บอกว่าที่มันกินน้ำมันเยอะๆเนี่ยก็คือตอนที่คุณขับเร็วๆนะครับ ยิ่งตอนจังหวะคุณขับเร็วๆ แบตเตอรี่คุณน้อยอ่ะอยู่แค่ประมาณ สองจุดหนึ่งแปด กิโลวัตต์อาวนะครับ พอโดนเอาไฟไปจ่ายตอนที่มันวิ่งเร็วๆ บริโภคไฟเยอะๆเนี่ย นั่นหมายความว่า เครื่องยนต์ก็จะต้องติดบ่อยนะครับก็จะทำให้กินน้ำมันเยอะขึ้นนะครับและก็สิ่งที่ตามมาอีกอันหนึ่งนะฮะก็คืออายุของแบตเตอรี่นะครับเพราะว่าพอแบตเตอรี่มันเล็กเนี่ยพอถูกใช้ไปเครื่องยนต์ก็เข้ามาชาร์จนะ cycle มันก็จะหมดเร็วนะครับเดี๋ยวชาร์จเดี๋ยวเอาไปใช้เดี๋ยวเอาไปชาร์จเดี๋ยวเอาไปใช้นะครับซึ่งอันนี้นะฮะบอกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเนี่ยทาง Nissan เขารับประกันนะฮะทางค่ายรถรับประกันอยู่ที่ สิบ ปีนะอันนี้ก็อุ่นใจนิดนึงนะเพราะแบตมันเท่ารถไฮบริดใหญ่กว่านิดหน่อยนะฮะก็ถือว่าโดยรวมก็โอเคนะแต่ว่าด้วยความที่แบตเตอรี่มันเล็กมันก็จะต้องชาร์จบ่อยเครื่องยนต์ติดบ่อยโดยเฉพาะขับไกลๆนะขับเร็วๆนะครับอันนี้จะเห็นความสิ้นเปลืองค่อนข้างชัดเจนนะครับอ่ะเรามาถึงอันที่เป็น REEV นะครับ REEV เนี่ยสิ้นเปลืองอยู่ที่ สองถึงสี่ ลิตรต่อร้อยโลนะครับในโหมดไฮบริดนะฮะก็คือโหมดที่เอาเครื่องยนต์ติดไปด้วยนะครับก็คือโหมด Extend นั่นแหละก็เครื่องยนต์ติดไปด้วยแล้วก็เอาไฟเอาไปใช้งานด้วยด้วยแบตเตอรี่ที่มันมีขนาดใหญ่นะครับมันก็เลยทำให้เครื่องยนต์เนี่ยไม่ต้องทำงานหนักนะเครื่องยนต์เดินรอบเรียบๆเติมไฟเข้ามาเรื่อยๆนะครับไฟก็ถูกเอาไปใช้นะฮะมันไม่ได้เหมือน e-power บางจังหวะที่คุณต้องการใช้ไฟเยอะๆเนี่ยเครื่องยนต์ก็จะถูกเร่งรอบนะเพื่อบายพาสไปจ่ายให้มอเตอร์นะครับส่วนอันนี้เครื่องยนต์ปั่นไฟเพื่อชาร์จแบตเตอรี่อย่างเดียวเท่านั้นไม่มีอะไรไปเร่งรอบนะก็ทำให้ REEV นะครับถือว่ากินเชื้อเพลิงน้อยที่สุด ทีนี้มาดูส่วนสุดท้ายนะก็คือส่วนของการซ่อมบำรุงนะครับแน่นอนนะพอมันมีสองระบบนะครับทั้งระบบไฟฟ้านะเหมือนรถยนต์ไฟฟ้าและก็เครื่องยนต์นะครับที่ทำหน้าที่ปั่นไฟนะครับแน่นอนนะถ้าพูดถึงการสึกหรอการซ่อมบำรุงนะครับ Plug-in เนี่ยจะสึกหรอมากกว่านะครับเพราะว่าเครื่องยนต์รับภาระค่อนข้างหนักนะส่วนใหญ่ก็จะเช็คระยะทุก หมื่น โลเหมือนเหมือนกันหมดนะทั้งสามแบบนะทั้ง Plug-in Hybrid นะฮะ e-POWER แล้วก็ REEV นะครับต้องเช็คระยะทุก หมื่น โลเป็นอย่างน้อยนะครับแต่ก็ถ้าดูนะ Plug-in ก็เครื่องยนต์จะสึกหรอมากที่สุดนะครับเพราะว่ามันเอากำลังลงล้ออย่างที่บอกไปแต่ถ้ามามองเจ้าตัว ถัดมาที่เครื่องยนต์จะสึกหรอรองลงมานะครับก็คือเจ้าตัว e-POWER นะครับเพราะ e-POWER เนี่ยต่อให้มันปั่นไฟนะเอากำลังลงมอเตอร์ไม่ลงล้อนะครับแต่ว่าบางจังหวะมันก็จะต้องเร่งรอบขึ้นมาเพื่อผลิตไฟให้ทันความต้องการเนื่องจากแบตเตอรี่มันเล็กนะครับอ่าและส่วนสุดท้ายนะครับส่วนที่น่าจะสึกหรอน้อยที่สุดนะฮะก็คือเจ้าตัวเครื่องยนต์ของ REEV นะครับเพราะว่ามันตั้งรอบเดินเบาอยู่ที่ สองถึงสามพัน รอบเท่านั้นเพื่อผลิตไฟเติมเอื่อยๆนะไม่มีอะไรมาเร่งมันเพราะแบตเตอรี่มันมีขนาดใหญ่นะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่ากลายเป็นข้อดีนะเรื่องของค่าซ่อมบำรุงค่าสึกหรอที่เกิดขึ้นที่มาจากเครื่องยนต์ในการปั่นไฟ ก็สรุปนะครับสำหรับเทคโนโลยี REEV นะครับ Range Extended Electric Vehicle นะครับหรือบางคนอาจจะเรียกว่า EREV นะครับรถไฟฟ้าที่ขยายระยะทางเพิ่มขึ้นนะครับโดยการมีเครื่องยนต์ปั่นไฟนะครับมันก็ยังมีคำถามอีกหลายอย่างที่หลายคนก็ยังกังวลนะแต่บอกว่าในจีนเนี่ยกระแสตอบรับดีมากๆเลยนะครับบางคนก็บอกว่าเฮ้ยเราคิดว่าเครื่องยนต์สันดาปจะหมดไปนะแต่วันนี้ในช่วงรอยต่อแบบนี้เทคโนโลยีการเอาเครื่องยนต์กลับมาใช้ เอามาเปลี่ยนบทบาทใหม่ทำหน้าที่ปั่นไฟเนี่ยผมบอกว่าเฮ้ยมันตอบโจทย์นะแล้วมันลดการปล่อยไอเสียหรือการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาที่เป็นส่วนหนึ่งทำให้เกิดภาวะโลกร้อนได้นะครับซึ่งอันนี้ผมว่าเฮ้ยมันดูน่าสนใจนะเพียงแต่ว่าเรื่องของการซ่อมบำรุงเรื่องของการเช็คระยะเนี้ยหรือมันประหยัดได้จริงหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมาลองทดสอบดูแต่ด้วยคอนเซปต์เนี่ยผมว่ามันถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะครับแล้วก็การเข้ามาในประเทศไทยมันก็ยังมีหลายเรื่องนะฮะว่าเอ้ยมันจะไปอยู่หมวดไหนมันต้องเสียภาษีสรรพสามิตเท่าไหร่ควรจะต้องน้อยกว่าไฮบริดธรรมดาทั่วไปไหมหรือมันควรจะมากกว่า plug-in นะฮะซึ่งหลายคนก็ยังจัดหมวดหมู่ไม่ได้นะมันเป็นรูปแบบผสมผสานแบบใหม่นะครับแต่โดยรวมผมบอกเลยว่าหลายคนก็บอกว่าคนไทยบอกว่ารอเทคโนโลยีนี้อยู่นะครับถึงจะเปลี่ยนมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าที่มันมีเครื่องยนต์ขยายระยะทางเพิ่มอย่าง REEV แบบนี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับเทคโนโลยี REEV นะครับชอบตรงไหนนะฮะหรือมีตรงไหนมีคำถามเพิ่มเติมนะครับสามารถแสดงความเห็นด้านล่างนี้ได้เลยนะฮะถ้าชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะให้คนได้รู้ความรู้เกี่ยวกับ REEV เยอะๆนะกด ซับกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไว้ถ้ามีเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่น่าสนใจนะจะมาเล่าให้ฟังกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ